เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมอ่าทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ What the Fuck Realm นะครับผมกับ part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับเนื่องจากว่าอ่า ไม่ได้มาอัดนานเลยนะครับ <laughs> ลืม part ไปแล้วนะครับผมโอเคครับก็อ่าต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มาอัดนานนะครับผมประมาณสัก ห้าหก วันเยอะไปครับประมาณไม่รู้ว่ะนะครับก็น่าจะประมาณห้าวันนั่นแหละมั้งนะครับพอดีช่วงนี้นี่คือแบบอ่าไม่ว่างเลยนะครับ โอเคก็อ่า <laughs> บอกเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยกันครับว่าเราไม่ว่างนะครับผมเลยมาอัดได้ไม่เยอะไม่เยอะ เพิ่งกลับมาเนี่ยมันก็โจมตีกูเลยเหรอนะครับโอเคซึ่งตอนนี้ผมก็เอาของมาแต่งบงแต่งบ้านอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอ่าผมกะจะสร้างบ้านใหม่อยู่แล้วแหละนะครับผมก็มีไอ้บล็อกนี้ใช่ไหมที่เราได้มานะครับผมก็มาอ่าวางวางชุด emerald ไว้นะครับผมซึ่งมันก็สามารถเก็บออกมาได้นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับอ่ะโอเค ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราครับจะไปทำการไปที่นรกนะครับผมเพราะว่าอ่าเราต้องการของต่างๆมาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ครับผมอ่าผมกะจะลองแบบทำฟาร์ม อ่าเรียกได้ว่าลองเก็บนะฮะผมเก็บไอ้ไข่ของไก่พวกนี้แบบอัตโนมัติดูนะครับผมซึ่งมันน่าจะต้องใช้เป็น hopper นะครับนี่นี่ครับผมไออ่า emerald ของเรานะครับโอเคเฮ้ยโอ้โห เนื้อไก่มากมายนะครับผมน่าจะมีตัวอะไรมาตายแถวนี้นะครับโอเคครับซึ่งอ่าตอนนี้คือแบบกล่องเรามันเต็มหมดแล้วนะครับผมแล้วก็บ้านเราก็แทบจะ อ่าไม่มีพื้นที่เลยนะครับผมเป็นบ้านที่แบบโคตรคับแคบเลยนะครับคือจริงๆก็มีนะครับผมแต่ว่าอ่าเอาพื้นที่มาทำเป็นเป็นไอ้พวกนี้หมดแล้วนะครับผม <laughs> โอเค อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับผมเราจะทำกล่องดีไหมครับช่างมาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวทิ้งไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่า อ่าน่าจะยังไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ของพวกนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวตัวบ้าบอคอแตกโอ้ย อย่ามายุ่งโอ้ยนี่ก็โอ้โห มาดักหน้าเลยพ่อคุณ โอเคทิ้งของไปเอ้ยเจ้าจ่อเอ้ยเจ้าจ่อมา โอเคมาอ่าซึ่งผมจะเตรียม obsidian ไว้แล้วนะครับผมแล้วก็อ่าเตรียมเหล็กไว้นิดนึงนะครับเอาไว้ทำเป็น hopper ไงนะครับผมก็อาจะลองเอามาทำกับไอ้ฟาร์มไก่นี้ดูนะครับผมโอเคครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขอทำการนะครับไปเก็บทรายก่อนแล้วก็จะเผาเอาไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาไงนะครับแล้ว อ่าที่ขุดนี่อยู่ไหนครับ เอาเอ้ผมไม่มีที่ขุดเลยเหรอวะ อะไรกันอะไรกันอะไรกันที่ขุดรูแล้วเสียงโทรศัพท์แถวไหนวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโทร โอเคเฮ้ยผมเหลือแค่เหล็กไว้ครับไม่เหลือบล็อกอื่นเลยเนี่ยโอ้โหกำเลยครับผมอ่า emerald ได้ไหมครับหวังว่าจะไม่ได้นั่นไงกูว่าละไม่ได้ <laughs> โอเคมาเหล็กก็เหล็กครับผมมาที่ขุดเหล็กของเราเนี่ยครับผมโคตรอับจนเลยนะครับอับอับจนเออแล้วก็ครับผมถ้าเราถือสเต็กไว้นะครับเราจะอ่าหิวนานขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็บอกไว้อยู่นะครับนี่ไงคือมันจะมีแบบค่าความหิวนานขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับเยอะกว่าเนื้อไก่ประมาณแบบอ่าเกือบสองเท่าเลยนะครับผมแล้วของอะไรมันเข้าตัวกูอีกแล้ววะโอเค เดี๋ยวไปขุดทรายก่อนละกันนะครับผมทรายเจริญกุระนะครับไม่ใช่โอเคทรายจ๋านะเอามาเอามาเอามาอ่าต้องใช้เยอะไหมครับอ่ายังไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับผมเอาแค่ว่าแบบอ่าทำเป็นโครงแบบโครงร่างฟาร์มนะครับอ่าฟาร์มปั๊ม emerald ธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับผมเฮ้ยตีไปนะครับโอเค อ่าขุดมาตรงนี้นะครับได้มาสิบเจ็ดอันแล้วนะครับผมสิบเจ็ดนี่พอหรือยังครับอ่าจริงๆก็น่าจะพอนะแต่ว่าอยากทำเพิ่มนะครับผมเอาสักครึ่งหนึ่งไหมอ่าสักสามบล็อกน่าจะเพียงพอนะครับผมแม่กูก็ขุดมาซะเลยเลยนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดผิดปะวะ <laughs> เมื่อกี้พูดว่าสามบล็อกไอ้บ้าพูดผิดโอเคครับอ่าสักสามสิบบล็อกนะครับผม อ่าแล้วก็เผาเอาไว้นะครับในนี้อ่าซึ่งผมก็ไปหาถ่านมาเพิ่มด้วยนะครับก็ตามนี้โอเคอ่าแต่ของผมมันรกตัวแบบรกแบบสุดๆเลยอะแบบหือเองจะรกไปไหนนะครับผมดูดิคืออะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าขนกขนไก่ได้เก็บไปนะครับผม โอเคมาเราไปที่นรกกันดีกว่านะครับซึ่งผมมี flint ไปวะ อ่าผมมี flint ไหมครับเฮ้ยผมไม่มี flint เหรอวะเนี่ยกามเลยครับผมโอ้โหต้องไปหา flint มาอีกครับมี gravel อุ้ยนั่นไง gravel เจอ gravel แล้วเอ้ยตรงนี้ใช่อ่า gravel gravel โอเคหา flint ไปครับผม flint นี่คือแบบเอ้ยเจอแล้วโอ้โห ถือว่าหาไม่ยากนะครับทิ้งทิ้งไปเลยแล้วเสียงบ้าบอคอแตกอะไรแถวนี้เราไม่ยุ่งเว้ยเพราะว่าเราจะไปนรกนะครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ย อ่ากระสุนปืนเหรอครับเนี่ยโอ้โคตรแจ่มเลยนะครับโอเคซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับผมว่านรกมันจะโหดหินขนาดไหนนะครับคืออ่าแค่โลกธรรมดาเนี่ยกูว่ามันก็โหดแล้วนะครับ ในนรกคงแบบโอ้โหโคตรเทพเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวอ่าเอาเป็นว่าประตูวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมก็ อ่ากลางๆดีอยู่เหมือนกันเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาดิวะนะครับอ่าเพราะว่าด้านนู้นผมกาจะ อ่าตัดไม้ทำลายป่าอยู่แล้วนะครับผมโอเคซึ่งก็อ่ามีคนแนะนำมาเหมือนกันนะครับผมว่าให้ลองอ่าสร้างบ้านต้นไม้ดูนะครับซึ่งอ่าผมว่ามันก็ work อยู่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเรามีอ่าต้นไม้สองต้นนะครับผมที่แบบอ่าความสูงไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เรียงติดกันเลยนะครับผมว่าถ้าสร้างบ้านต้นไม้ก็น่าจะ work อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันครับมา เดี๋ยวเราจะนรกดูก่อนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขออ่าเปิดดูอะไรแป๊บหนึ่งนะครับนี่ไงครับผมคือของส่วนใหญ่นะครับมันต้องใช้เป็นบล็อกครอสนะครับผมในการทำเห็นไหมครับนี่เพราะฉะนั้นนะครับผมเราจะไปเอาบล็อกครอสนะครับครอสใช่ไหมอ่าจากนรกกันนะครับผมโอเคซึ่งไอ้บ้านเนี่ยมันก็ เกะกะซะเหลือเกินย่อเรียบร้อย โอเคนะสร้างสร้างสร้างประตูนรกกันก่อนนะครับผมอ่ะเป้าหมายของเราในคลิปนี้ครับบล็อกครอสนะครับผมอ่าใช่ไหมเนี่ยใช่เอ้ยตึ๊บหืมตรูวางผิด เฮ้ยขุดโคตรจะช้าเลยนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรงนี้แล้วก็อ่าฮะจุดไฟไปเลยนะครับมาเข้าสู่นรกกันเถอะเราโอเคเข้ามาแล้วอือ เข้ามาปุ๊บก็เกิดอาการวินเวียนศีรษะโอเคอ่าผมว่าเราเอากระเป๋าออกก่อนดีกว่าไหมนะครับเอ้ยจะโอ้โหนี่มึงตามกูมายันนรกเลยเหรอไอ้ไอ้บ้าบอคอแตกเฮ้ยโหมันตามมายันนรกเลยดีกว่าครับ จะตามอะไรขนาดนั้นโอ้โหไปไกลๆเย้ยไกลๆเออเออหมดยัง เมื่อกี้เห็นมีสองตัว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห creeper เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวประตู ประตูนรกกู โอ้โห เกียร์ไป ซ่อมได้ไหมเนี่ยซ่อมโอ้โหกูจะซ่อมตรู เตงเขาจะซ่อมซ่อมได้ไปครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้สึกไม่ปลอดภัยครับรู้สึกว่าเมมโมเตอร์อยู่ใกล้ๆครับซึ่งเราต้องรีบขุดให้เร็วที่สุด เท่าที่จะ ทำได้โอเคเอ้ยอ่าอ๋อแล้วก็แล้วก็แล้วก็ชึบชึบอืมขาดบล็อกเดียวเอาไงดีสองบล็อกนี่ไหวครับงั้นก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นหินแล้วกันเนาะเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งโอ้โห อือ monster พวกนี้ครับมันมันตามมายันในนรกเลยนะครับผมก็ไม่แปลกใจหรอกครับเพราะว่าการที่มันโจมตีเราขนาดนี้มันน่าจะตกนรกอ่าอยู่แล้วแหละนะครับผมโอ้โหคือตามมาก่อกวนกูยันในนรกเลยนะครับเนี่ยอือโอเคมาอ่าโอเคโอ้โห ยังดีนะครับที่เราแบบเอาอ่า obsidian มาเกินนะครับผมเดี๋ยว mark ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็น draw draw เรียบร้อยนะครับผมมาเราไปผจญภัยกันดีกว่านี่คือบล็อกอะไรเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  นี่ก็ตามหลอกหลอนกูจังเลยไอ้บ้าบอกเขาแตกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหิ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 วโอเคกินสเต็กแล้วกันครับกินสเต็กกินสเต็กกินสเต็กเราหรูเฮ้ยกินข้าวไม่ได้เหรอทำไมกูกินข้าวไม่ได้วะ เนี่ย โอ้โหกว่าจะได้ครับบ้าบอคอแตกเฮ้ยโอ้โหไฟเยอะไฟมันลุกไฟมันร้อนโอเค อ่าโอ้โหนี่ไงบล็อกคอที่เราตามหามานานแสนนานเออ What the fuck กูโดนอะไร กูโดนอะไร โอ้ What the fuck this magic เฮ้ย เมื่อกี้ผมโดนอะไรอะครับ เมจง magic บ้าบอคอแตกอะไรวะ โอ้โห ทีเดียวกูตาย เอ็งเชื่อไม่ได้ที่ฆ่า ใช่ได้หรือเปล่าเพื่อน ฮะ อะ เนี่ยกูโดนอีกแล้วอะ magic อะไรอะ ไอ้นี่ปะวะเนี่ยไอ้ magic เนี่ย โอ้โห บ้าบอคอแตกมาก แล้วปัญหาคือตอนนี้ครับผมมืดเลยครับ แล้วปัญหาคือกูลืมนอนครับผมแล้วมันก็นอนไม่ได้ครับ แล้วตัวบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย มาปงมาป่าโถไปไกล โอ้โห Ender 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 Enderman Chicken ไปไกลส้นเท้าเลยนะครับไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราทำมั่งครับผม คลิปนี้ผมกะจะมาทำทีวีนะครับ ซึ่งเราทำได้แล้ว อ่า ผมดูแล้วนะครับ แล้วก็เอาเอาอะไรดีครับ อ่า อีกสักเครื่องหนึ่งนะครับผม เอาเป็นอะไรดีเนาะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับว่าอันไหนแบบพอทำได้บ้างในคลิปนี้นะครับผม อ่า ซึ่งดูแล้วน่าจะทำไม่ได้สักอันเลยนะครับ นี่นี่นี่อ่า อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า โอเค ทำอ่างล้างหน้ากับทีวีแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ครับ ต้องไปเอาบล็อกครอสมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม โอเคครับ ซึ่ง monster ก็เป็นอุปสรรคกับกูเหลือเกินนะครับ โอเค แต่ปัญหาคือผมงงมากเว้ยว่าผมเป็นอะไรตาย หรือว่าไอ้นี่มันฆ่าผมวะครับ ผมว่าใช่แล้วแหละครับ เองใช่ไหมที่ฆ่า โอ้ยมันอึดมากครับ เฮ้ยแล้วใครมาตีกูเกือบตายเลยวะเนี่ย อุ้ยเจ๊เจ๊เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเลือดเลือดเลือด เฮ้ย ทำไมทำไมเลือดกูเป็นอย่างนั้นนะครับโหผมว่าไอ้นี่แน่นอนเลยครับที่มันแบบตีเรา นั่นไง มึงแน่นอนเลยครับ โอ้โห เอา บ้าน โอ้ creeper เบิ่มบ้านกูอีก โอ้โห อับจนชีวิต ไอ้บ้าบอคอแตก มันมืดแล้วเนี่ย อ่า ผมว่าผมรอให้มันเช้าก่อนแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวระหว่างรอผมขอซ่อมบ้านแป๊บนึงแล้วกันครับ โอเค อ่า ตอนนี้ผมรอจนเช้าแล้วนะครับผม แล้วก็ซ่อมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรียกได้ว่าถ้าคลิปไหนนี่แบบบ้านไม่เบิ่ม อ่า คลิปนั้นไม่ใช่ what the fuck เหลี่ยมนะครับผม โอเค เอ้ย โอ้โห มึงตีกูได้ยังไงครับ อือหือ โอเค อ่า ผมว่าเรามาสร้างฟาร์มก่อนดีกว่าไหมครับ เออ นะครับ เรามาสร้างฟาร์มก่อนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยว อ่า บล็อกครอสที่ผมค่อยไปเอานอกรอบก็ได้ไหมครับ เพราะว่าแบบมันอันตรายมากนะครับผม โอเค มา เรามาทำฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ อ่า เดี๋ยวถ้าเวลาเหลืออาจจะทำ อ่า ทำ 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 ทำทีวีด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็ อ่า ทีวีน่าจะได้อยู่หรอกนะครับ แต่ว่า อ่า ฟาร์ม เอ้ย แต่ว่า อ่า ไออาล้างหน้าน่าจะยากนะครับผม โอเคครับ ซึ่งผมคิดว่า อ่า ไอความคิดนะครับที่ว่าจะไปสร้างบ้านบนต้นไม้ ผมว่า อ่า มันเป็นความคิดที่ work แบบ work มากๆเลยนะครับผม เนื่องจากว่าถ้าเราสร้างบ้านตรงนี้เนี่ย คือแบบ creeper มันระเบิดบ้านเราได้ครับ แล้วบ้านเราก็จะพังทุก part เลยนะครับผม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมว่าเราไปสร้างบ้านบนต้นไม้แหละครับ work สุดๆแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ อ่า เอาตามนี้แล้วกันครับ ซึ่งตอนสร้างบ้านอาจจะมีการสตรง stream นะครับผมก็คอยดูแล้วกันนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาทำการได้ผมอ่าทำ hopper กันก่อนละกันนะครับ hopper ของเราอ่า hopper มัน craft กันยังไงครับ hopper นี่นี่นี่ผมเจอ hopper นี้ด้วยเว้ยครับแต่ว่าอ่าคือจริงๆคลิปเนี้ยผมกะจะไปหาบาสแค่ผมแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่บาสเบสเบสเบสนะครับคือผมกะจะไปหาเบสแค่ผมแล้วก็มาทำไอ้นี่ครับแต่ว่าเราคงไปนรกไม่ไหวนะครับโอเคซึ่งเดี๋ยวผมทำแค่อ่า hopper ธรรมดาพอละกันนะครับผมมันต้องใช้ไม้กับเหล็กนะครับไม้กับเหล็กซึ่งไม้เราก็อ่าไม้กูก็ไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยแต่เหล็กนี่มีเหล็กหามานอกรอบนะครับผมแต่ไม้กูอยู่ไหนครับไม้นี่คือโอ้โหโหโหไม้กูโคตรว้าเวกันเลยครับไอ้บ้าบ้าบอกอุ้ยหืมเอ้ยเข้ามาบ้านตูย่ายังไงครับอ่ากระจกด้วยอะโอเคครับเดี๋ยวไปวางกระจกกันก่อนนะครับผมอ่าโอเคซึ่งผมจะทำฟาร์มไว้ด้านบนแล้วกันครับเอ้ยหรือทำด้านล่างดีครับแล้วก็แบบ เออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวจะบอสไก่มาเหรอเฮ้ยเฮ้ยโอเคอ่าโอเคเดี๋ยวทำด้านล่างก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวอ่าค่อยย้ายมันมาด้านบนนะครับผมอ่าตอนนี้จะแค่ดูว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเฉยๆนะครับผมแบบเฉยๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวตัดไม้กันก่อนนะครับผมเฮ้ยอย่ามายุ่งโอ้โหตัดไม้อยู่คนเขาทำมาหากินอยู่เว้ยไปไกลๆโอเคอ่าสิบเก้าชิ้นเพียงพอนะครับผมเราเพียงพอครับมั้งนะครับโอเคอ่าน่าจะพออยู่กูว่าไม่พอแล้วครับตัดตัดเพิ่มแป๊บ <laughs> โอเคมาได้มาเยอะพอตัวแล้วนะครับมั้งโอ้แล้วก็ไม้นี้ใช่ไหมไม้ใหม่อ่ะแต่เป็น jungle นะเมื่อเอาออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ยมากมายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปทำ hopper ก่อนละกันนะครับผมอ่าแล้วก็ฟาร์มของเรานะครับที่มันน่าจะโตเกือบหมดแล้วนะครับผมแต่ก็ขี้เกียจเก็บครับเพราะว่าอันนี้เอ้ยคือตอนนี้เนี่ยอ่าเราอยู่ในช่วงทดลองทำอะไรต่างๆนะครับแล้วเดี๋ยวอ่าค่อยแบบสร้างเมืองจริงๆจังๆรวดเดียวเลยนะครับผมโอเคครับซึ่งหนึ่งในเป้าหมายของผมนะจะมีการสร้างเมืองด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นแบบเป็นการสร้างเมืองบนดวงจันทร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเอารอดูแล้วกันนะครับแต่ปัญหาคืออ่าตัวอะไรมันมาจ้องหน้ากูหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> รู้สึกทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้นะครับเว้ยกล่องโอ้โหกล่องเยอะมากเลยนี่หว่าครับนี่กูทำมาเยอะไปหรือเปล่าวะเนี่ยทำมาจนแบบเหล็กนี่ไม่เพียงพอนะครับผม โอเคอ่ายังไงเนี่ยอ่ะเรียบร้อยได้สิบชิ้นเลยครับโอเคครับความจริงใช้แค่เก้าพอนะครับเราเอามาสิบเลยนะครับผมโอเคครับออกมาเฮ้ยเฮ้ยออกมาเรียบร้อยแล้วก็ไอชาวบ้านตัวนี้หายไปไหนแล้วปล่อยเขาไปนะครับผมโอเคครับต่อไปก็อ่าทำยังไงดีล่ะอ่าผมต้องลงไปขุดด้านล่างไก่สองตัวนี้เอ้ยไม่ใช่สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบตัวนี้นะครับเราแร่อะไรอ่านี่ขุดได้ไหมครับเฮ้ยอันนี้ขุดไม่ได้ครับผมนี่นี่นี่ผมต้องตรงนี้เออนี่ครับผมต้องขุดตรงนี้นะครับใช่ไหม อ่าอ่ะ ผมน่าจะต้องเอ้ยอันนี้ฟอสซิลปะเดี๋ยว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 ใช่ฟอสซิลไหมอ่ะอ่าอะไรเมื่อกี้ครับเป็นแท่งๆ โอ้ฟอสซิลจริงๆด้วยว้าวนี่เสร็จเลยโอ้โหกระดูกเอ้ยฟอสซิลอีกแล้วแม่ โชคดีเหลือเกินเราเนี่ยนี่ครับฟอสซิลสองอันเลยนะครับผมเอาไว้แพร่พันธุ์นะครับเป็น อ่าไดโนเสาร์ตัวน้อยๆนะครับหน้าตาน่ารักนะครับผมอ่าต้องตรงไหนบ้างครับโอเคตรงนี้แล้วก็อ่ะ กุดสี่มุมนี้นะครับผมเอาฟาร์มไก่มันเท่าไหร่นะโอเคฟาร์มไก่ผมเป็น สามคูณสามใช่ไหมครับอ่าหนึ่งสองสามโอเคถึงตรงนี้นะครับผมคือต้องวาง hopper ไว้นะครับ hopper เลยนะครับผม hopper ถึงไหนวะกูลืมโอเคถึงนี่ครับแล้วก็ hopper วางเอ้ยโอ้โห ลงมาฆ่ากูถึงนี่เลยเหรอบอสไก่ครับแต่ว่ามันกากไปแล้วนะครับผมมาเฮ้ยนี่มาแล้วใช่ไหม โอเคครับแล้วมันวางกันยังไงวะกูลืมไม่ไม่เคยวาง อ่ะวางเฮ้ยวางวางโอเคครับ เราจะลองวางแบบมั่วๆก่อนละกันนะครับผมแบบไม่มีความรู้เรื่อง hopper เลยนะครับอ่ะบอกตามตรงเลยว่ากูไม่มีเลยนะครับ <laughs> โอเคครับอ่ะอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ก่อนละกันครับ อ่าแล้วหินที่กูอุดมาเมื่อกี้โอเคหินอยู่นี่นะครับผมอ่ะเอ้ยแล้วมีกระจกนี่หว่าครับเอากระจกนะครับเรารวยนะครับเรารวยกระจกนะครับผมอ่ามันจะเข้ากันปะวะโอเคช่างมันครับเราอุดด้วยกระจกแล้วกันเนาะเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อุดโคตรมักง่ายเลยครับไอ้บ้าบ้าบอคอแตกมากๆเลยนะครับอืมตรงนี้ด้วยโอเค อ่าอุดให้หมดอ่ะเออ อ่าเฮ้ยมันต้องต่อไปด้านล่างด้วยดิครับใช่ปะ อ่าต่อมาต่อมาคือความจริงสิบอันก็ถูกต้องเรานี่หว่าครับโอเคครับคือตรงนี้ต้องเป็นกล่องใช่ไหมครับแต่ก่อนนะไอ้ตรงนี้มันจะบังเราดิปัญหาคือไอ้ตรงนี้มันจะบังเราอ่ะอ่าต้องคิดต้องคิดต้องคิดคือบอกไว้เลยนะครับผมว่าผมไม่เคยแบบมาสร้าง hop hopper สักครั้งเลยนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เล่น Minecraft มาแบบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่หลายปีนะครับผมไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้เลยนะครับโอเคเฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เอ้าเมื่อกี้กูรู้สึกเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> ต้องแบบใช่ไหมด้วยพวกกูไม่รู้นะครับผมไม่เคยทำนะครับโอเคครับอ่ามาตรงนี้ก่อนอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองอ่าเอาไก่ลงมาเลยดีไปอ่ะ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเนาะโอเคอ่าเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงมากันยังไงเนี่ยไอ้บ้านี่ไงไปไกลๆอ่าผมจะลองโยนของไปตรงนู้นดูเฮ้ยชึบแล้วมันจะลงกล่องใช่ไหม เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนวะ ของกู เอาอยู่นี่เฮ้ยแล้วไก่มึงมา ไก่มึงมายังไงเนี่ย โอ้ไก่มาเป็นแสนล้านหมื่นล้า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 นตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไก่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไก่มากันยังไงครับเฮ้ยผมผมงงมากเดี๋ยวเดี๋ยวไก่มันเกิดมายังไงโอ้โห กว่าจะหมดครับผม อ๋อคือหาง hopper มันมันไม่ต่อกันใช่ไหมมันเลยไปไม่ได้ครับอุ้ย ไอ้ไอ้ไอ้บ้าโอ้โหมันก็เยอะไปได้บางที โอ้โห รู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนนะ อาจจะต้องทำให้หาง hopper มาต่อกันใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนนะอ่ะผมจะลองโยนของไปทางนู้นดูนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะกูต้องโดด เหมือนจะดีครับแต่ก็ไม่ดีเออโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวลองโยนลงมาตรงนี้ดูนะครับผมชึบอ่ะแล้วมันจะ ลงไป อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้วนะครับผม อ่า งั้นเราก็ทำ hopper มาเพิ่มไหมครับโอเคครับ อ่าผมว่าเรา โอเคผมรู้แล้วนะครับว่าทำยังไงแล้วก็ทำกล่องไว้ใต้ hopper เลยนะครับแบบมักง่ายเลยนะครับผมเพราะว่ากล่องเรามีเยอะใช่ไหมโอเคเอาตามนี้แล้วกันครับอ่าเดี๋ยวผมจะวางกล่องไว้ใต้ hopper แล้วกันครับเพราะว่าผมขี้เกียจแบบมานั่งต่อสายให้ hopper มันไปทางเดียวกันนะครับผมเฮ้ยแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เนี่ยตรงนี้มันมันต่อไปทางนู้นนะครับแต่ก่อนนะอ่า โอเคเดี๋ยวขุดวางใหม่แป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วเราก็วางกล่องนะครับผมวางกล่องดูนะครับอ่ะโอเค วางกล่องเฮ้ยตรงนี้มันวางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะวางยังไงเนี่ยเฮ้ยไอ้เออวางไม่ได้เฮ้ยโอ้โห โอเคผมรู้แล้วนะครับเราเราจะเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะเอ้ยโอ้โหบอสไก่แม็กแล้วนะครับ โอเคเราจะเอาอย่างนี้เลยเลยแล้วกันนะครับผมคือจะเอาแค่แบบสองตรงนะครับที่เอาไว้ใส่ของแล้วกันนะครับเอาอย่างนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ฟาร์มทดลองนะครับผม โอเคครับก็ถือว่ามัน อ่าทดลองได้ดีนะครับผมเนื่องจากว่าอ่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้องให้ hopper มาต่อกันด้วยนะครับผมอันนี้คือผมไม่รู้เลยนะครับอันนี้คือแบบอากะมาทดลองเต็มที่นะครับผม <laughs> เชื่อหรือเปล่าเนี่ย กูโคตรอ้างเลยนะครับเนี่ยโอเค เอาขุดไม่ได้แหลกนะครับอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไปแบบเป็นสองอันพอก่อนนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวค่อยมาทำเพิ่มในอนาคตนะครับผมอ่าเพราะว่าอันนี้คือเป็นฟาร์มทดลองไงนะครับแอร์อ่าคือ ทางผิดพลาดก็อ้างทดลองไปก่อนแล้วก็เอ้ยแล้วกูไปวาง hopper ตรงนู้นได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหอ่ะชึบเอ้า มึงมีปัญหามีปัญหากูแล้วเออโอเค เรียบร้อยแล้ว hopper ตรงนู้นเอายังไงกับมันดีครับทุบกระจกทิ้งซะเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาต่อมาเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเคครับเอาเดี๋ยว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  อ่าเดี๋ยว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 ขอเก็บงานแป๊บนึงแล้วกันครับเพื่อไม่ให้ไก่ออกนะครับผม เราจะทำการปิดไว้ให้หมดเลยนะเพื่อไม่ให้ไก่มันออกมาได้ นะครับเอาแล้วคุณจะออกไปยังไงตอนเนี้ยเฮ้ยกระจกไม่พอ งานหยาบแป๊บกระจกไม่พอก็งานหยาบครับผมโอเคครับกระจกไม่พอจะทำไงครับงานหยาบดีครับผมโอเคนี่ไงนี่แน่ไก่ไก่ฆ่าไม่ให้เจ้าออกโอเคแล้วฆ่าออกไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ขุดให้ไก่ลงมาเลยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยตรงมันต้องอยู่ตรงนี้ปะเดี๋ยวก่อนนะผมเริ่มสับสนกับชีวิตเอ้า เอออ๋อโอเคไก่อยู่ด้านบนตรงนี้ถูกแล้วนะครับแล้วก็ อ่า shovel เราอยู่นี่นะครับโอเคครับทิ้งของไปก่อนนะครับผมอ่าไก่ลงมาเลยลูกนะครับลูกลูกพ่ออ่าอุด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 อ่าโอเคโอเคโอเคเรียบร้อยนะครับอืมเรียบร้อยโอ้โหอย่าแกนี่ถ้าผมขึ้นไปด้านบนนะรับรองว่าผมกลายเป็นขี้ภายในวินาทีแน่นอนเนี่ยผม อ่ะไหนดูซิว่าอ่า emerald มันตกไปด้านล่างอยู่ใช่ไหมครับคือต้องต้องมีน้ำปะครับแต่ถ้าน้ำมาก็ไก่ไก่จมน้ำตายอีกอะเชื่อผมปะเออโอเคเดี๋ยวลองอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะผมว่าอ่ามันจะตกลงไปด้านล่างหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะขอลองไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะไปด้านบนด้วยกัน warp ไปกันนะครับผม warp ไปที่บ้านนะครับผมโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าครับผมไอ้ฟาร์มไก่เราลองแค่อย่างนั้นก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราอ่ามาตามดูผล part หน้านะครับผมว่าได้หรือเปล่าครับถ้าได้เดี๋ยวผมจะอ่ามาสร้างบนบกนะครับผมอันนั้นคือทดลองไปก่อนนะครับผม <laughs> โคตรขี้อ้างเลยนะครับโอเคผมก็คลิปนี้ครับเอาเป็นว่าเราจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มาอัดนานนะผมไม่ว่างจริงๆนะครับช่วงนี้โอเคผมก็เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.